ดังหน่อยขออภัยนะครับท่านผู้ชม รอบนี้รอบลายๆ พังๆนะครับท่านผู้ชม แต่ว่ายังดักได้อยู่หุ้ยขาวๆครับท่านผู้ชมขาวๆครับ เฮ้ย
แล้วว่าอ้อ อ้อ อ้ออ้ออ้อเอ้ย บ่าวเด็กใต้คนเดิม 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 แล้วว่าพี่น้องเอ้ย บ่าวเด็กใต้คนเดิม บ่าวเด็กใต้คนเดิมแล้วว่าพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่าวเด็กใต้คนเดิม บ่าวเด็กใต้คนเดิมพี่น้องเอ้ย
ครับสวัสดีครับผม ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็เสียงดังหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าหมายนี้นะครับหมายต้นตาลที่ว่าผมใส่ลอบดักปลาก็เขาถมดิน เข้ามาเกือบครึ่งอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็กำลัง ถมอยู่นะครับก็เดี๋ยว จะพา มาดูลอบกันนะครับท่านผู้ชมก็ลอบมีอยู่ประมาณ3 ลูกนะครับท่านผู้ชม 3-4 ลูกนะครับก็ที่จริงก็เหลืออยู่หลายลูกนะครับท่านผู้ชมก็ผมย้ายออกไปดักหมายอื่นแล้วนะครับเพราะว่า ดูแล้วน่าจะเขาถมหมดนะครับก็เดี๋ยวเราไปลุ้น ลอบลูกที่เหลือกันนะครับว่าจะมีปลาเข้าหรือเปล่าแล้วก็ ย้ายลอบด้วยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า เดี๋ยวถ้าว่าไม่ย้าย โดนถมโดนฝังดินแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมจะเข้าหรือเปล่าจะได้ปลาหรือเปล่านะครับผมไปกันเลยครับผมท่านผู้ชมไปกันเลยครับ เอาไปลุ้นกันเลยนะครับท่านผู้ชม ต่อไปก็ หมายนี้ น่าจะ หมดสิทธิ์แล้วครับท่านผู้ชม ก็ผมเข้ามาเวียนอยู่ หลายวันแล้วครับท่านผู้ชม ก็ย้ายไปก็ หลายลูกเลยครับท่านผู้ชมก็ยังเหลืออีก 3-4 ลูก ก็เหลือ หลังที่ว่าดัก ตรงที่ว่ามันเด็ดนะครับตรงที่ว่าเข้าบ่อยๆเลยเวลามาดูครับท่านผู้ชม นี่ครับเกือบแล้วครับท่านผู้ชมเกือบถึงรอบแล้วครับ ก็เดี๋ยวดูให้เขา นิ่งก่อนนะครับว่าเขาถมถึงไหน แล้ว เราค่อยเอามาใส่กันใหม่นะครับท่านผู้ชม ลูกนี้ครับท่านผู้ชม ลูกนี้ปลาเข้าตลอดเลยครับเวลาเข้ามาดู น่าจะดักไม่ได้เลยครับเพราะว่าน้ำมันเยอะ ต้องย้ายครับท่านผู้ชม แต่ว่าจะมีปลาเข้ารอบหรือเปล่านะครับผม เข้าหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ลุ้นกันครับ เข้าหรือเปล่าครับผม โอ้ปลาสลิดครับท่านผู้ชมหนึ่งตัว นี่ครับ โอเคครับได้หนึ่งตัว ก็เดี๋ยวต้องย้ายครับท่านผู้ชม ไม่ย้ายไม่ได้นะครับ ดูครับเพราะว่าใกล้ถึงแล้วครับท่านผู้ชม เหลือประมาณ 3-4 เมตรแล้วครับ โอเคครับได้มาหนึ่งตัวหนึ่งแต้ม ปลาสลิด มาครับท่านผู้ชม ลุ้นกัน หลังสุดท้ายนะครับ ครับท่านผู้ชมหมายต้นตาลนะครับ ก็เสียงดังหน่อยขออภัยนะครับท่านผู้ชม รอบนี้รอบลายๆ พังๆนะครับท่านผู้ชม แต่ว่ายังดักได้อยู่หุ้ยขาวๆครับท่านผู้ชมขาวๆครับ เฮ้ย น่าจะมีตัวครับท่านผู้ชมขาวๆแบบนี้ ขาวๆครับ ลุ้นครับท่านผู้ชมลุ้นครับลุ้นครับท่านผู้ชม โอ้ท่านผู้ชมปลาช่อน โอ้โห โป่งเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหแล้วก็ปลาสลิดหนึ่งตัวนะครับเอาได้ ปลาสลิดนี่ปลาช่อนนะครับท่านผู้ชม โอ้โหหอยเชอรี่ เพียบเลยครับผมท่านผู้ชม นี่ครับปลาสลิด หนึ่งตัว เอาได้นะครับปลาสลิด ตั้งไว้ก่อนครับท่านผู้ชม แล้วก็ปลาช่อนอีกหนึ่งตัว โอ้ดูครับท่านผู้ชม ปลาช่อนเอาไม่ได้แล้วครับพองแล้วท่านผู้ชม ทิ้งนะครับ เสียดายครับผม ก็ถือว่า ได้ปลาสลิด2ตัว ก็ ยังหมานอยู่นะครับท่านผู้ชม ยังได้ตัวครับ ถ้าไม่มาดูก็เรียบร้อยครับ หอยเชอรี่ โอ้โหเยอะเลยครับท่านผู้ชมหอยเชอรี่ เอ้าเดี๋ยวผมก็ จะแต่งดักใหม่นะครับท่านผู้ชมดักไว้แถวๆนี้ก่อนนะครับเพราะว่า หลายวันนะครับกว่าจะมาถึงตรงนี้นะครับก็ยังใส่ไว้ได้อยู่นะครับท่านผู้ชมก็ หนูอีกลูกหนึ่งที่ยกเมื่อกี้นะครับผมแอบไว้ข้างๆตรงนู้นนะครับท่านผู้ชม ก็มีอยู่2ลูกแล้วก็อีกลูกหนึ่ง ผมมาแต่งเมื่อวานนะครับลูกที่ว่าอยู่ในป่าผักบุ้งนะครับ ก็ไม่เข้านะครับเอามาแต่งย้ายขึ้นบนฝั่งหน่อยหนึ่งก็เหลืออยู่ทั้งหมด3ลูกนะครับท่านผู้ชม ที่เหลือก็ ย้าย ไปหมายอื่นหมดแล้วครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ ไปดูผลงานที่ว่าได้ กันเลยนะครับท่านผู้ชม ครับผมก็มาดูผลงานกันนะครับ ที่ว่าเข้ามา ดูลอบ หมายต้นตาลนะครับท่านผู้ชมนี่ครับปลาสลิด2ตัว ก็ถือว่า ยังหมานยังได้กับข้าวนะครับท่านผู้ชม ก็ ดีที่มาทันนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าติดงานทำงานหลายๆวันไม่ได้เวียนมาก็เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมลอบผม จมเป็นพอสซิลอยู่ใต้ดินไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ก็ ลอบที่เหลือหมายนี้ก็อีก3ลูก3หลังนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวจะเวียนมาดูบ่อยๆนะครับเพราะว่าถามเขาแล้วเขาน่าจะถมหมดทั้งบ่อนะครับแต่ว่ายังทิ้งไว้ได้อยู่นะครับกว่าจะ มาถึงลอบผมก็น่าจะประมาณสัก 2-3 วันอีกนะครับท่านผู้ชมก็เผื่อว่ามีปลาเข้ามานะครับท่านผู้ชมนี่ครับ สุดยอดเลยครับ พี่หลามหมานหมานครับผมท่านผู้ชม ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันก่อนนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนด้วยนะครับก็เวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับสำหรับ วันนี้ ต้องลากันก่อนครับผมท่านผู้ชม สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ ก็ได้ ไปทอดนะครับท่านผู้ชม ปลาสลิด2ตัว โอเคครับกลับครับท่านผู้ชม2ตัว ได้ทอด